ที่ลงทุนกับ Miracle 5,400 ท่านจะได้อะไรครับ สินค้า3ขวด ราคาขายก็ 7,200 เราลงทุน 5,400 ถ้าเราขายเป็น เราขาย 7,200 กำไรทันที 1,800 แต่สำหรับผม ผมไม่ชอบขาย ผมก็ไปแนะนำเพื่อน สมมุติชื่อ A A ลงทุน 5,400 A ก็ได้สินค้าไป3ขวด ถ้า A ขายเป็น A ก็กำไรทันที 1,800 สำหรับเราครับ เราแนะนำเพื่อนมา บริษัทขายสินค้าได้ ก็ให้ค่าแนะนำเรา 20% ของ 5,400 ไม่มี PV ก็คือ 1,080 บาท ผมแนะนำซ้าย ผมได้ 1,080 บาท ผมแนะนำขวา สมมุติชื่อ B B ลงทุน 5,400 B ก็ได้สินค้าไป3ขวด ถ้า B ขายเป็น B ก็กำไรทันที 1,800 สำหรับเรา เราแนะนำ B มา เราก็รับอีก 20% ของ 5,400 เป็นเงิน 1,080 บาท บริษัทบอกว่าถ้ามีซ้ายขวา หรือมีคู่แรก รับอีก 60% ของ 5,400 เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 3,240 ผมแนะนำซ้าย ผมได้ 1,080 ผมแนะนำขวา ผมได้ 1,080 ผมมีคู่แรก ผมรับ 3,240 รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 5,400 เราลงทุน 5,400 แนะนำซ้าย1ขวา1 รวมแล้วได้ 5,400 บวกสินค้าอีก 7,200 เป็นเท่าไหร่ครับ 12,600 กำไรทันทีตั้งแต่คู่แรก A ก็เหมือนกันครับ A แนะนำซ้าย1ขวา1 A ก็กำไรทันทีคู่แรกเหมือนเราครับ B เหมือนกันครับ B สมัครเสร็จ B แนะนำซ้าย1ขวา1 B ก็กำไรทันทีตั้งแต่คู่แรกเหมือนเราครับ และเราได้เท่าไหร่ครับ 1,620 1,620 1,620 1,620 ลึกลงไป5ชั้นครับ พอชั้นที่6ไปแล้ว บริษัทบอกให้เรา 10% ของ 5,400 ก็คือ 540 แต่ชั้นที่6ไปแล้วเนี่ยบริษัทบอก Infinity ให้วันละ10คู่ คู่ละ540ให้วันละ10คู่ก็คือวันละ 5,400 เราลงทุน 5,400 แนะนำซ้าย1ขวา1ได้ 5,400 บวกสินค้า3ขวด เป็นเงิน 7,200 รวมแล้ว 5,400 บวก 7,200 เป็นเงิน 12,600 กำไรทันทีตั้งแต่คู่แรก วันนี้ถ้า A ทำเหมือนเรา B ทำเหมือนเรา อย่างที่บอก อีกหน่อย10คนชวน อีกหน่อย100คนชวน อีกหน่อย1,000คนชวน ยังไงอีกหน่อยก็เกิน10เราก็จะมีรายได้สูงสุดวันละ 5,400 เท่านั้นยังไม่พอครับ บริษัทยังให้เราอัปเกรดโดยการซื้อเพิ่มอีก7ขวด รวมเป็นเงิน 18,000 เราก็จะสามารถมีรายได้วันละ 18,000 เดือนหนึ่งก็ 540,000 เท่านั้นยังไม่พอครับ บริษัทยังเปิดโอกาสให้เราอัปเกรดได้อีกครับโดยซื้อเพิ่มอีก 18,000 รวมเป็น 36,000 เราก็จะมีรายได้วันละ 36,000 เดือนหนึ่งก็ล้านกว่าบาทเห็นไหมฮะ ลงทุนกับ Miracle ครั้งเดียว 5,400 สามารถมีรายได้วันละ 5,400 และถ้าเรามีรายได้ มากกว่านั้นเราก็สามารถอัปเกรดเป็น 18,000 และอัปเกรดเป็น 36,000 ครับ สำหรับท่านที่มี ข้อสงสัย